มันมีประสบการณ์หลากหลายมากที่อยู่ที่นี่ จากคนที่แบบไม่รู้จักกันเลย ทุกคนไม่รู้จักกันเลย ก็คือได้มา เรียนด้วยกันที่นี่ มารู้จักมา ผูกพันมาได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วมีเป้าหมายเดียวกัน ทำให้เรารักแล้วก็ผูกพันทุกคนที่นี่ แล้วก็อยู่ที่นี่ พอเพื่อนจะไปแล้วก็แบบ รู้สึกคิดถึง รู้สึกดีใจด้วย ก็ดีใจด้วยที่จะได้ไปสักที ไปเจอกันที่ญี่ปุ่น
คนมาจากมหาสารคามเหมือนกัน
ชื่อไมค์ค่ะ ไมค์มหาสารคาม บุรีรัมย์
思いましたけど、まだわからないので、これは未来のことです。まだ。
หลาย ๆ อย่างที่เป็นครั้งแรกก็คือเริ่มที่นี่
名前は何ですか？先生、初めて日本へ行った時、気持ちはどうでしたか？
พี่ว่าพวกเราน่ารักมากนะ พวกเราเนี่ย มีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเอง บางคนไม่เก่ง ก็ไม่ได้ท้อ
ผมเป็นเด็กเกเรมากเซนเซให้โอกาสผมมาพัฒนาตัวเองอยู่โรงเรียน
เราก็อยากไปหาประสบการณ์แรกๆก็ท้อท้อมีร้องไห้บ้างโทรไปหาแม่บ้าง แม่ว่าไหวไหมไม่ไหวก็ก็ออกไหมอย่างนี้ ก็ก็คุยกับเซนเซ่ก็ให้กำลังใจแล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆก็ให้กำลังใจก็สู้มาถึงทุกวันนี้
ก็ขอบคุณคุณแม่ที่ ยอมเสียสละอดทนทำงานเหนื่อยก็ยังห่อข้าวให้เรากินที่โรงเรียนก็ขอบคุณมากนะคะ
มันเป็นวิชาที่ไม่มีใครเขาสอนกัน แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าได้มาเรียนรู้ในจุดนี้
ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ตอนที่ยังไม่มาที่นี่น้องไม่เคยแบบได้ ได้เรียนรู้แล้วก็มาเรียนรู้ที่นี่เหมือนกันกับ พี่ปายเนาะ
ขอบคุณที่ทุกคนมีมิตรไมตรีดีๆต่อหนู แล้วก็ขอบคุณคุณพี่หรือว่าเพื่อนๆที่เอ็นดูแม่ตา
เราได้มาผูกพันกันอยู่ที่นี่ เราได้แบบ เจอผ่านทุกวันสุขกันมา
ね、このままずっとみんなと一緒に日本語を勉強できるかと思ったんですが、やっぱりね、日本に行っちゃうんですね。
ทำใจอีการ์ดของเรานะ ส่วนอันนี้คือใบรายงานตัว ค่ะ
อยากขอบคุณมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยคนนึงได้มีโอกาสทำตามความฝันได้มีโอกาสได้ เผชิญโลกกว้าง ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้มาทำ AIU ปีนี้เป็นปีที่สองขึ้นปีที่สาม สิ่งที่ครูใหญ่วางแนวทางเอาไว้ก็คือการช่วยเหลือ สนับสนุนพวกเราให้เติบโตให้ก้าวหน้า เป็นคนดีนะครับ ไม่ใช่แค่คนเก่ง เพราะคนเก่งช่วยคนอื่นได้ด้วย ทำร้ายคนอื่นได้ด้วย ดังนั้นเราต้องเป็นคนเก่งที่เป็นคนดี ที่เรียนทั้งหมดมีอะไรบ้าง เก็บไปแล้วไปปฏิบัติในญี่ปุ่น มันเป็นเครื่องมือในการปกป้องคุ้มครองดูแลพวกคุณให้ประสบความสำเร็จกลับมาจากญี่ปุ่นได้ แล้วให้คุณไปต่อยอดต่อได้ นะนี่คือสิ่งที่ พวกเราในฐานะที่เป็นครู ต้องการ แล้วอยากให้พวกคุณประสบความสำเร็จอย่างที่พวกคุณฝัน นะอันนี้คือ สิ่งสุดท้ายที่ครูใหญ่สามารถให้กับพวกเราได้